สวัสดีครับ สวัสดีสหายเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกท่านครับ สวัสดีคอฟุตบอลสายนักลงทุนของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาบอลเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทั้งยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมผลประกอบการค่ำคืนที่ผ่านมา ถือว่าอยู่ตามทรงหวานเจี๊ยบกันสุดๆเลยนะครับ นี่แหละคือทีเด็ดที่เบนซ์เซ็นเตอร์นะครับคัดสรรแนวทางดีๆ มาให้พี่ๆทั้งในหน้ากล้องรวมไปถึงทั้งในครอบครัวด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเข้าครอบครัว รับรองการันตีกำไรทุกๆวันอย่างแน่นอนนะครับ ฝากครอบครัวของเบนซ์เซ็นเตอร์ไว้ด้วยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง รับรองว่าการันตีความหวาน เจี๊ยบอย่างแน่นอนสองตัวเหมือนเดิมนะครับ หน้ากล้องวันนี้ในค่ำคืนวันศุกร์นะครับ ตัวแรกขอมองไปทางฝั่งของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ระหว่างสตุตการ์ดจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่อย่างดาร์มสตักนะครับ ผลงานของสตุตการ์ดในช่วงออกสตุอ่าออกสตาร์ทฤดูกาลของบุนเดสลีกานะครับ ผลงานของพวกเขานั้นออกไปในทางที่ดีเอามากๆเลยสี่เกมในลีกนะครับสี่เกมในบุนเดสลีกานะครับสตุตการ์ดชนะมาถึงสามเกม และก็แพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเท่านั้น ส่วนทางน้องใหม่อย่างดามสตรักนะครับ ต้องบอกเลยว่าผลงานของน้องใหม่ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่ถึงสุดๆเลยสี่นัดนะครับผมดามสตักยังไม่สามารถชนะใครมาได้เลย และเป็นการเก็บมาได้แค่คะแนนอ่าคะแนนเดียวเท่านั้นจากเกมที่แล้วนะครับ มองแล้วคู่นี้นะครับสตุตการ์ดได้เตะในบ้านด้วย รวมไปถึงศักยภาพนักเตะภาษีอะไรหลายๆอย่างเลย วันนี้คู่นี้นะครับเลือกเชียร์ที่ดามสตักได้เลย และอีกหนึ่งคู่นะครับขึ้นเครื่องไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศส ระหว่างโมนาโกจะเปิดบ้านเจอกับนิสนะครับฤดูกาลนี้นะครับอ่าฤดูกาลก่อนนะครับผมเป็นการผัดกันแพ้ผัดกันชนะกินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ของโมนาโก พวกเขานั้นมาในฟอร์มที่ร้อนแรงแบบสุดๆแบบหยุดไม่อยู่เลย ตอนนี้นะครับโมนาโกอยู่ที่จ่าฝูงของลีกเอิงอยู่นะครับผมยังไม่แพ้ใครมาด้วยในลีกเอิงฝรั่งอ่าในลีกเอิงฝรั่งเศสห้านัดนะครับส่วนทางนี้ผลงานของพวกเขานั้นไม่แตกต่างกับโมนาโกเลย ในลีกพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครมา ยิ่งนัดล่าสุดแล้วนะครับ คือการบุกไปชนะปารีสถึงถิ่น รับรองว่านะผลงานของนิสในค่ำคืนที่เจอกับปารีสนะคือระบบการเล่นแท็กติกอะไรหลายๆอย่างนะครับนิสนะครับดูเข้าขากันแบบสุดๆ กับวันนี้ต้องไปเยือนทางโมนาโก มองว่าวันนี้นะครับผมนิสจะบุกไปแบ่งแต้มโมนาโกได้เป็นอย่างน้อย คู่นี้เจอกับโมนาโกนะครับให้เลือกเชียร์ที่นิสได้เลยนะครับ สรุปสองตัวหน้ากล้องกันก่อนเลย ตัวแรกให้เลือกเชียร์ที่สตุตการ์ดตัวที่สองให้เลือกเชียร์ที่นีสได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมเวลาไลฟ์สดของเราสองทุ่มตรงอ่าสองทุ่มตรงเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วไว้มาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ